I think
มัวแต่ว่าไปเขียนซีรีส์จีบหญิงนะครับผม
โอ
นะฮะใช่ครับผม
้ คือยังไงเวลามันไม่ค่อยตรงกันมันห่างกี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงปะ
ห่างห่างกันแค่สองชั่วโมงครับผมแต่ว่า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 คนเขาเขาอยู่กันดึกมากเลยนะครับผมแต่ละคนคือเขาอยู่กันถึงเช้าไทยเลยนะครับก็คือว่าผมแบบคือผมเห็นคนมีความสุขแล้วก็อยากแบบว่า
สองชั่วโมง
ยายของฉันเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว
ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแบบที่ผมย้ำตลอดอะไรที่เพื่อนๆเห็นก็แทบ
คุณยายของฉันเสียชีวิตด้วยอาการ
เราจะเห็น เท่ากันหมดเลย
อืม
อันนี้เป็นเป็นการที่ว่าแปลกเหมือนกันที่แบบในในชีวิตครั้งหนึ่งได้จีบ
หัวใจวาย ก่อนที่คุณยายจะจากไปเธอบอกแม่ว่าอยากพบฉัน
หญิงผ่าน ออนไลน์คนดูทีหลายๆคนนะครับ
เขาเอาเอาจริงตอนนี้เขาใจอ่อนหรือยังเนี่ย
เพียงครั้งเดียว แต่ฉันดื้อมากเธอโทรหาคุณย่าไม่ได้
รอผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปจริงๆเลยนะถ้าแฟนๆทุกคนก็ได้รู้พร้อมกันครับผมถ้าถ้า
และยายของฉันก็เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย
ก็ได้รู้พร้อมกัน ทุกอย่างได้รู้พร้อมกันไม่ต้องห่วงเลยครับผม
เดือนธันวาคมล่ะ
เรียกว่าก็เป็นแบบแบบคนสำคัญที่สุดเลยอะไรเงี้ยเออ
ของหัวใจ
ใช่ครับผมเออสำคัญ
โอ้ คนสำคัญของหัวใจเห็นไหม
ใช่ใช่ฮะถ้ามีมีโอกาสก็ถ้าพอว่างว่างหน่อย
เออ
เพราะเอาจริงเนี่ยเกาหลีเนี่ย
ฉันกับชาลีพบกันหลังจากที่ยายของฉัน
มันก็แค่ปากซอย
อ๋อ
ฉันกับชาลีพบกันหลังจากที่ยายของฉันปรากฏตัวในความฝัน
I think uh, my grandmother gift Charlie and ทุกคน
ฉันเสี่ยงทุกอย่างจริงๆ และคิดว่ามันเป็นของขวัญจากคุณยายของฉัน ชาลีและคุณด้วย และวันครบรอบการเสียชีวิตของคุณยายและวันเกิดของชาลีเป็นวันเดียวกัน ฉันได้พบกับเขาแล้ว หลังจากได้รู้จักกับชาลีทุกอย่างก็รู้สึกเหมือนปาฏิหาริย์ ฉันจึงไปพบย่าของฉันมีวิดีโอ และฉันก็บอกคุณยายของฉันกอดฉัน จริงๆ แล้วฉันไม่ค่อยเชื่อเรื่องนั้นนะ แต่ครั้งนี้มันแปลกๆ เพราะยายของฉันปรากฏตัวในความฝันของฉันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในเดือนธันวาคม
Thank you everyone.